ถึงจะดึกแล้วก็เขินอยู่นะ ถอดแว่นตาก่อนนะ อ่ะ อันนี้ ถอดแว่นตาก่อนนะ โอ้ยชอบจังเลยมีคนชมเนี่ย เออ โอ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับพี่ผมขอสวัสดีครับผม <laughs> ขอโทษทีพี่
ความหักก็คือจังขี่ลอยน้ำกันปลาบ่ตอดขี่มันก็บ่แตก เบาแล้วก็ไป
ขันความหักก็คือปลาลอยน้ำ ขันสวมมาแตกขี่ก็มาแตกดอกเว้ย ไม่มีแล้ว เดี๋ยวมาแค่นี้
เบาแล้วก็ไป เออผมก็ผมก็ดูอยู่นะเขาคนเนี้ยได้ดูไหม
ดูแกปเปอร์พิงมาเล่นน่ะ
เบาแล้วก็ไป เออเขาหน้าเขาพูดน่ารักมากนะ